เย็นวันหนึ่งในฤดูร้อน ขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบเนินเขา จนกลายเป็นสีทองเหนือภูมิทัศน์ แซมและแม็กก็ออกผจญภัย เข้าไปในป่าทึบใกล้บ้านของพวกเขา ขณะสำรวจ พวกเขาบังเอิญไปพบกับซุ้มประตูหินโบราณ ที่มีไม้เลื้อยซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ ดูเหมือนมันจะเรียกร้องด้วยพลังอันลึกลับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แซมจึงก้าวเข้าใกล้ แสงรอบๆซุ้มโค้งก็ส่องแสงระยิบระยับ เขาและแม็กก็ถูกดึงเข้าไปในกระแสน้ำที่หมุนวน พวกเขาล้มลงผ่านแสงละลานตา และตกลงบนพื้นดินที่ไม่คุ้นเคย ขณะที่พวกเขายืนขึ้น พวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในป่า ที่มีชีวิตชีวาน่าทึ่ง ไม่เหมือนสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อน ต้นไม้ทอดยาวไปสู่ท้องฟ้า ใบไม้ก็เปล่งประกายด้วยแสงอันบริสุทธิ์ สิ่งมีชีวิตประหลาดกระพือไปมา สีสันของพวกมันเปลี่ยนไปตามสายลม แม้ว่าสถานที่นี้จะสวยงาม แต่ความตื่นเต้นของแซมกลับเต็มไปด้วยความกังวล พวกเขาอยู่ไกลบ้านในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายที่ไม่รู้จัก อยู่ใกล้ๆนะแม็ก เขากระซิบ ขณะที่พวกเขากำลังเริ่มสำรวจมิติใหม่นี้ เวลาผ่านไปและพวกเขาก็ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ที่พวกเขาไม่อาจจินตนาการได้ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำที่ไหลไปด้วยของเหลวสีเงิน ดอกไม้ที่ร้องเพลงเมื่อสัมผัส และนกที่มีขนราวกับสายรุ้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความหิวและเหนื่อยล้า ในการค้นหาอาหารและที่พักพิง พวกเขาก็สะดุดกับแม่น้ำขนาดมหึมา ในน้ำมีสีเข้ม รู้สึกถึงลางสังหรณ์ พวกเขาตัดสินใจเดินตามแม่น้ำไป โดยหวังว่าจะพบกับสถานที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ ขณะที่พวกเขาเดินตามริมฝั่งแม่น้ำ เสียงก้องดังกังวานไปทั่ว และดังขึ้นทุกย่างก้าว ทันใดนั้นเอง พื้นดินก็สั่นสะเทือน และน้ำก็พุ่งสูงขึ้น จากส่วนลึกของแม่น้ำ จระเข้ตัวใหญ่โผล่ออกมา เกล็ดของมันเปล่งประกายราวกับมรกต ดวงตาคมกริบและน่ากลัว มันเป็นสัตว์ในตำนาน ใหญ่กว่าจระเข้ที่แซมเคยเห็นมามาก หัวใจของแซมเต้นรัว และเขาก็ตัวแข็ง ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถึงกระนั้น แม็กก็ยืนหยัดและคำรามอย่างปกป้อง จระเข้สัมผัสได้ถึงความกลัว เดินเข้ามาอย่างช้าๆ ปากของมันงับด้วยเสียงกระทบกันจนกระดูกสั่น ความสิ้นหวังเข้าครอบงำแซม เขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถหนีจากสัตว์ร้ายนี้ได้ จิตใจของเขาเต้นแรง ค้นหาวิธีแก้ปัญหา ทันใดนั้นเอง เขาก็จำนิทานที่ปู่เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสัตว์ ที่ตอบสนองความเมตตาและความกล้าหาญได้ แซมหายใจเข้าลึกๆ หยิบกิ่งไม้ใบใหญ่ขึ้นมา แล้วโบกมือต่อหน้าจระเข้ พยายามหันเหความสนใจจากพุ่มไม้เตี้ย ทางนี้ แซมตะโกน น้ำเสียงของเขาสั่นเทาแต่มุ่งมั่น ดวงตาของจระเข้ตวัดไปทางแซม โดยหันหัวอันใหญ่โตของมัน ดูเหมือนมันจะตึงเครียดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นด้วยแรงอันทรงพลัง มันก็หักไปที่กิ่งไม้ แซมคว้าแม็ก แล้ววิ่งไปตามริมฝั่งแม่น้ำ โดยไร้ความสนใจชั่วขณะหนึ่ง โดยอยู่ห่างจากสัตว์เลื้อยคลานตัวมหึมา พวกเขาวิ่งจนไม่ได้ยินเสียงน้ำดังกึกก้อง และเสียงกรามของจระเข้อีกต่อไป เขาหายใจไม่ออกและสั่นเทา พวกเขาทรุดลงนั่งใต้ต้นไม้เรืองแสงขนาดใหญ่ สักพักพอหายเหนื่อย แซมก็ตระหนักถึงความเลวร้ายของสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ฉันทำได้แล้ว เขากระซิบ น้ำเสียงมีทั้งความโล่งใจและความประหลาดใจ เราทำได้ แม็ก แม็กเลียหน้าแซมแล้วก็กระดิกหาง ขณะนั้นแซมเข้าใจว่าความกล้าหาญไม่ใช่การปราศจากความกลัว แต่เป็นความสามารถในการลงมือทำแม้จะมีความกลัวก็ตาม ค่ำคืนผ่านไปอย่างสงบ และเมื่อรุ่งสาง ซุ้มโค้งที่ส่องแสงแวววาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งต่อหน้าพวกเขา พวกเขาก็ก้าวข้ามผ่านและกลับไปยังป่าที่คุ้นเคย การผจญภัยครั้งนี้เปลี่ยนแปลงพวกเขา ปลูกฝังความกล้าหาญที่เพิ่งค้นพบ และความผูกพันที่ไม่มีวันแตกหัก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แซมและแม็กก็เผชิญโลกของพวกเขาด้วยความกล้าหาญ โดยรู้ว่าไม่ว่าพวกเขาจะเดินทางไปที่ไหน พวกเขาก็ยังมีหัวใจที่เอาชนะความท้าทายต่างๆได้ และในส่วนลึกของมิติป่า จระเข้ยักษ์ว่ายน้ำในแม่น้ำ บางทีอาจจะรอนักผจญภัยรายต่อไป เพื่อมาทดสอบความกล้าและพลังโบราณของมัน แซมและแม็กซ์จะเจอกับอะไรที่ท้าทาย โปรดติดตามตอนต่อไป